ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องสุริยันสายดันครับ เมื่อนี้ครับที่มาเบิง ให้เพื่อนมาเหมานะครับ เพื่อนมาเหมาเอา ต่ออยู่ค่าเนาะมาถิ่มครับ เบียดทั้งพี่จักหน่อยนะหามบอกมันเนี่ยเดินหน้าไหมเดินหน้าไหม นายไหม พี่มันเหยียบรอบพี่ ขามาข้างกลาง นะครับผ้าต่ออยู่ผ้า เพิ่นเอามาถิ่มให้นะครับ ต่ออยู่ผ้า มาเข่งขึ้น อ่ามึงปฏิยกครับ มึงที่ออกเบิดบ่ ซ่อมมึง พ่อพ่อพ่อ เดินหน้าไปเลย ยกยกยก ยกยกหามยกยกขึ้น บอก พ่อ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  ลงแล้วนะครับ ลงนิดนึง พ่อไปเลย แห้งทางแห้ง ยกขึ้น ยกขึ้น มันบอกนะครับ เลย นกขึ้นอีกได้ปะ นกขึ้นอีกได้ปะ พ่อพ่อพ่อ ยกขึ้นยกขึ้น นะ สุดเราไป ทางออกทางออก บอกนะครับ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยจังหน่อย เอาลงจังหน่อยก็ถอยมา มันบ่ลงนะครับข้างกีดีอยู่ ไป ออกเลยเงาเลย ไป มันจะลงบ่นอบาด มันจะบ่ลงแล้ว <laughs> บ่ลงแน่อยู่
สิบล้อดำได้ตกไปแล้วแกมาถิ่ม
ออกออกไปน้ำออกไปน้ำล็อกไว้
เออค่อยไปมาค่อยไป
ทางออกไป ไปเลยไปไปเลยเงาเลย เอาลงลงมัน ออกแล้วครับออกแล้ว ลงเลยดำลงเลย ครับเรียบร้อยนะครับรถหนึ่ง อ่าไปเบิ้งรถสองครับ หมดข้ามพุ่นหมดสูงกว่า
ไม่ทำหุ่นมั้ง
ข้ามทั้งพุ่น
แต่ว่าทางนี้มันสูงอยู่นะ
ตั้งมันสูงอยู่แล้ว เอาไปใกล้หมอแปลงเขาแล้วมันดูโตนโตนลงมาดิ ทำดีมาทั้งเฮ้าพี่ละ เออ พ่อ ตะบิดรถบ่ บิดกับพ่อมันที่ฮักมันที่ฮักว่าค้ำไปไหม ไปที่ค้ำมักถอยค้ำไปไหม
สูงโพด
เอางามไต่พอดี เออ นั่นละ พ่อบาน มาหันละ มันที่มาขวด แอบตั้งหุ่นตั้งน้อยรถแลน เรียบร้อยนะครับ
รถบ่วะ
ครับมาต่อนะครับ เบิ่งขีบพระบัน ผู้รับเหมากันครับ เหมาขีบไปถิ่มครับ หมูนั่นเพิ่นก็มากรีดยาไว้นะครับ ครับพื้นที่เป็น จก ต้นยูคาออกนะครับ นี่ครับพื้นที่ สามไร่นะครับนี่สามไร่ นี่ครับไปหอดพูดแล้วกองใหญ่ มันเนินเทินถึก กระจกออกประเทศเฮียนนะครับ อันนี้ก็เลยจ้าง รถมันมาขีบ ใส่รถไปถิ่มครับ อยู่นี่ก็จะได้ หกเจ็ดรถอยู่เพื่อไหนนะครับนี่ มันใส่ไปหลายมันกระดำบ่ออก คือไปผ้าไปเบิ่งดำนะครับ โฟมนะครับนะบาโฟม ขับรถสิบล้อ เป็นบาวนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เหมาอยู่นี่ก็ขนไปทิมนี่ก็ หมื่นสองนะครับมันจะได้กำไรบ่ ได้ทุนหรือได้กำไรก็ทางซ่อมครับ เคลียร์พื้นที่พร้อมได้นี่ ขีบแล้วสมมติมันขีบไปทิมเบิดแล้วก็ต้องมาเคลียร์ รถไถมาเกลี่ยพื้นที่นะครับ เกลี่ยกันเทียง ที่เป็นแมคโครมาโจก ตุ้มบุตองมองนะครับ ใส่เวลาพอสมควรนะครับ ขีบขึ้น โดนเติบอยู่ นี่นะครับ เอามา หลังจากเอามาถิ่มแล้วนะครับแล้วครับ มาเทเลยเก้ารถ ครับ เก้าสิบล้อ ก็หลายอยู่ครับ ว่าจะได้หกรถบ่แม่น เก้ารถสิบรถครับเอาเมียบ้านรถหนึ่ง ครับผลงานของเพิ่น นะครับ บ่เต็มนะครับ ถ้าเทเบิดก็เต็มพอดีนะครับ แถวนั้นเต็มพอดี แต่ว่าเพิ่นเทบ่เบิดเพิ่นต้องเมียน้ำรถหนึ่ง ไปเผาถ่าน นี่ครับแถวมันยัง พอดีเลยสมมุติว่ามาเบิด ครับไปเบิ่งมองเพิ่นเคลียร์พื้นที่ครับบัด นี่แล้วครับพื้นที่ สองสอง เงาหนึ่งคงสิไปบ่ได้ครับมันใหญ่โพด รถขี่บ่ขึ้นแล้ว ขี่ไปแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ เหลือแต่นี่ครับเขต เคลียร์พื้นที่เพิ่น เคลียร์พื้นที่แล้วไปแล้วนะครับคุณรถครับ กำลังเหตุงานนะครับ หมดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันเข้ามาเบิ่งให้แล้วก็กดติดตามให้นะครับ หวังว่าคงจะให้กำลังใจกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ